เฮ้ยขับรถภาษาอะไรรถชนกันคันหลังทำไง อะไรนะรถชนกันคันหลังก็เกาดิ <laughs> ไม่ตลก คันหลังอ่ะมันไม่ตลก ไม่ตลกยังไงอ่ะ คันหลังจากความเกลือเปิดการชาไม่ได้ใช้นี่ โจซีมา เอาละครับผม มาวันนี้นะฮะกิจกรรมใหม่นะเป็นโจซีร่างปีศาจนะมีน้องส่งมา121ใบ วันนี้ก็จะมาเปิดกับน้องรัตตี้นะผู้ร่วมรายการพูดดิฮัลโหลฮัลโหล เอาไม่ได้ยินเสียงรัตตี้ฮัลโหลรัตตี้รัตตี้ ฮัลโหลครับ มาวันนี้นะฮะจะมาเปิดเป็นโจซีร่างปีศาจนะ เดี๋ยววันนี้เราเปิดเป็นตัวเหลืองก่อนนะรัตตี้นะจัดไป7ใบ7ใบ ลุยเลยนี่ไง <laughs> มอเตอร์แอปมอเตอร์แอปอีกสักใบ <laughs> พี่น้องพี่น้องนี่พี่น้อง นี่ไงโอ้โหเฮ้ยอา3ตัวว่ะนี่ไงโมเมงไรเดอร์เฮ้ยพี่น้องลัตตี้ดูหน้าเหลือตัวเหมือนกันเป๊ะอ้าวไอ้เหี้ย ได้ละ <laughs> เฮ้ย <laughs> เกินไป เกินไป <laughs> เอาอีกแล้ว <laughs> ลุงไม่ดีคนอื่นไม่เป็นอย่างนี้ทุกทีเลยเกินอะไรกันครับเนี่ยอะไรกันเนี่ยอะไรกันครับลัตตี้เกินโอ้โห7ใบอีกแล้วว่ะสุยดา7ใบอีกแล้วต่อโอ้โหเผาด้านฟ้าว่องไว <laughs> อ่ะโอเคครับผมมาถึงเวลาสมควรนะแก่การรอคอย นี่เลย นะครับเห็นเขาบอกว่าเป็นทริคต้องทำให้เหลือ9ใบแล้วเปิดทีละ10เว้ยลัตตี้เชื่อป่ะ ถ้าเราเชื่อมั่นเราก็ใส่ไปเลยเว้ยเอาก่อนใบหนึ่งนี่ให้มันเหลือ9มันเหลือ9เป็นเคสเลข9เป็นเลขแห่งการดวงดีเว้ย มาแล้วเว้ย <laughs> ลุงมาว่ะ มาลัตตี้พร้อมยัง10ใบ10ใบทีละ10ทีละ10ช่วงนี้มันมีอัพนะฮะนี่มันจะได้โอกาสอัพเพิ่มกี่เปอร์เซ็นต์วะน้องๆเพิ่มเท่าไหร่ เพิ่มประมาณเปอร์เซ็นต์อ๋อคูณ4 4เท่า4เท่า มีโอกาสออก4เท่านะ <laughs> เหมือนพวก เหมือนพวกตู้ตั๋วดำปกติแหละแต่ก็ไม่เคยออกเลยนะฮะเอาโอเคไป12ครั้งโหโหลดนานเลยว่ะเฮ้ยโหลดนานเลยหรือว่า <laughs> บอลทองบอลทองบอลทองเอ้ยโกลเด้นบอลว่ะเอ้ยไปต่ออย่าไปซีเรียสนะ น้องเขาได้เมลเขาก็พอใจแล้วล่ะพี่ว่านะ <laughs> โอ้โห
Hey, what happened?
โอ้ยทำไมบอลไอ้นั่นออกโคตรเยอะเลยว่ะไอ้ <laughs> ลุงตู้ออกดูดิ <laughs> <laughs> ไอเอกับลุงตู้ออกว่ะไอ้เหี้ย <laughs> ต่อปั๊บปั๊บปั๊บนั่นมากันอีกเพียบเลยว่ะ ไอดีนี้มันแบบ ไอดีแห่งชายชุดดำเดี๋ยวดูดิเนี่ยชายชุดดำอีกเพียบเลยดู <laughs> พลังแห่งชายชุดดำ <laughs> โดนรวบแน่ไปต่อไปต่อดูดิ โอ้อะไรวะเนี่ยหากไม่อยากถูกฆ่าแล้วก็จงเชื่อฟังซะดีๆ <laughs> อารมณ์เหมือนการ์ตูนอะไรสักอย่างหนึ่งเว้ยสุญญาดาบทำไมถึงว่าโรงเรียนสาย นะเนี่ยเมื่อกี้เลยคำพูดเป๊ะเฮ้ย double อ่ะ อันนี้เป็นอะไรวะนี่ไงสาลาย <laughs> สาลายสาลาย ขโมยฟรีตี้ไปต่อไปต่อไปต่อไม่ไงเฮ้ย โอ้ <laughs> ไหนบอกว่ามัน4 เท่าวะทุกคนฮัลโหล <laughs> โจด้วงปีศาจว่ะ <laughs> อะไรกันครับเนี่ยเฮ้ยแต่มันยังมีโอกาสออกอีกชุดหนึ่งอยู่มั้งนะแต่ไอ้นี่ออกเยอะจริงๆเลยว่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรลุ้นต่อ อุ้ยได้ SR 2 ตัว <laughs> เอาตกลงมันลด4 เท่าไหมไม่ได้ก็พี่บอกแล้วขนาดการอัพดาวตอนเราเปิดมันยัง ได้ยากขึ้น4 เท่า ปกติเปิด6ใบได้1อะแต่พอแบบมีอัตราเพิ่มเรทดาวอะพี่เปิด12ใบพี่ยังไม่ได้สักดวงเลย <laughs> ปกติ6ออก1คราวนี้ไม่ออกสักอัน ฉันก็แค่ทำไปด้วยความยุติธรรมเพียงเท่านั้น นี่น่าก็หวาน <laughs> ลุงบนลุงบนต่อ ทำเป็นค้างแต่ก็ไม่มา อย่างนั้นฉันก็เป็นฮีโร่ระดับ A <laughs> หน่อไม้ <laughs> หน่อไม้อะไรล่ะ ไปต่อ อีก4ชุดนี่ไงมาดิทองหน่อยทองโชว์เข้าไปโอ้ยไม่ใช่วะ <laughs> โซนิกวะโซนิกเป็นสายฟ้า ไม่มีดอกไม้ไปต่อ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมา <laughs> สุจดามาว่ะมาว่ะ ยัดแค่
Are you recording? Are you recording, Crickshaw?
เฮ้ยโคตรคุ้มไปดีนะ SR 3ตัว ขาวโยสกาดแล้วก็ด้วงแล้วก็โจซีอีก
That was disgusting. That was disgusting.
ปีศาจ3ตัวแล้วน้องมันบอกว่ามันอยากเล่นทีปีศาจโอ้โหแล้วมันเหลือเก็บอีก20ใบ ทำเป็นเปิดให้หมดเลยไหมทั้งที่แบบว่าได้ตอนนี้แต่ว่าจะเปิดให้หมดอะ แกล้งมันไหมเปิดให้หมดเลยไหม อยากผ่านว่ะอยากผ่านว่าคือแบบมันดวงดีเกินหมั่นไส้เปิดให้หมดดีกว่าจริง เปิดให้มันหมดเออหมั่นไส้มันอ่ะมันได้เยอะเกิน เชื่อลุงเอ๊ะมันหมั่นไส้น้องเหรอ <laughs> น้องได้ตั้งเยอะนะน้องได้3ตัวนะ แล้วพวกเองได้อย่างกระจุกกระจิกมันไม่ร้องหรอกตัวแดงมันหาได้สุดาทำอย่างกับตัวดำ <laughs> อ่ะโอเคเดี๋ยวเราดูทีมน้องสักนิดหนึ่งก็แล้วกัน โอ้ยมันกลับมาให้อยู่แล้วมันได้ขอดูทีมันเนี่ยโอ้โหโคตรมหาทีมปีศาจปีทัดพร้อมนะ เดี๋ยวเราจับอุ้ยมันมีเวสกาอยู่แล้วสุชาดาโอ้โหไม่กูดเดี๋ยวดูที่เวสกามันนะ นี่เวสกาโอ้โหพร้อมขึ้น3ดาวแล้ว โอ้ my god เอาเรื่อง มันน่าจะมีจัดทีม2ทีม3แล้วจะได้จัดทีมปีศาจรอเลยนะฮะโอ้โห จัด นี่ครับโอเคนะวันนี้ก็ขอบคุณรัตตี้มากๆเลยนะเสริมดวงจัดๆนะแต่3ตัวเลยโคตรคุ้มนะ ไปเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่นะฮะน้องๆทุกคนนะสำหรับวันนี้ก็สุ่มเท่านี้พอและดวงโคตรดีพลังแห่งการมือทอใครจะฝากสุ่มก็ฝากสุ่มนะมันเหลือเวลาอีกไม่เยอะแล้วเดี๋ยวจะมาสุ่มกับรัตตี้กับสุชาดาแบบนี้แหละเหมือนเดิม แล้ว see you again ครับทุกคนบ๊ายบาย